มื้อนี้พามาเบิ่งต้นตาล อยู่ใกล้ๆ กับต้นกอไผ่ที่ว่าวลงค้างดีๆ น่ะ มันมีต้นตาลน้อยอยู่นี่ต้นหนึ่ง นี่ได้มาตัดเอาอยู่นี่เด้ นี่ ง่ามันก็ยังกำลังแห้งส่ำหนึ่งนี่ ง่าตาล ถามว่าง่าใหญ่บ่ <laughs> มันเป็นง่าน้อยๆ เด้นี่ ต้นตาลน้อยๆ นี่ เบิ่งเทียบกับโป้มือ โป้มือก็ยังใหญ่กว่าอยู่ <laughs> นี่คือเอาอยู่นี่ นี่ฮอยตัด นี่ฮอยตัดนะ บ่ได้ใช้ต้นใหญ่ กำลังเฮ็ดทดลองนะ เห็นก้านมันยาวๆ นี่ เห็นก้านมันยาวๆ ก็เลยตัดไปลองกันนะว่าซั่น ถ้าผู้ใดใช้ก้านใหญ่ก็สิได้เซนที่ใหญ่ขึ้นจั่งซี้นะ เสียงอาจสิหนักแน่น มีความแข็งจั่งซี้นะ ตัวนี้คือต้นตาลน้อย โอ้ย บ่ทันได้หวิดฮอดดิน บ่ทันได้เป็นง่าเป็นหยัง นี่ เบิ่งคักๆ จั่งซี้ล่ะ ต้นน้อยๆ แต่โป้มือก็ยังใหญ่กว่าง่าตาลอยู่นี่ ผู้ใดสิลองก็ลองง่าใหญ่ๆ ลองเบิ่งเด้อ ห่ามันเสียงดี ตัวนี้ก็คือมาตัดเอาอยู่นี่ล่ะ ที่ไปเฮ็ดน่ะ นั่นหลักฐานก็ยังมีอยู่ บ่ได้ต้มพี่ต้มน้องเด้ นี่ ตัดเอาอยู่นี่ล่ะ มื้อนั้นพอดีมาเอาว่าวลงแล้วก็เลย เห็นง่ามันสีสูงๆ สั้นๆ น่ะนะ ก็เลยมีไอเดียคิดว่า มาลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งกันนะว่าซั่น ช่วงนั้นกำลังหาอยู่ ช่วงนั้นกำลังเฮ็ดสนูไอ้ไม้ข่อยอยู่นะ ก็เลยย่างมาเห็นก็เลยเอาไปลอง นี่ล่ะ ต้นนี่ล่ะ ต้นน้อยๆ เดี๋ยวเบิ่ง เอาให้เบิ่งอีกก็ได้ นี่ นี่ กับมือที่จับนี่ นี่ เบิ่งโลดกับมือที่จับนี่ ง่าตาลนี่ นี่ กับง่านี่ <laughs> โป้มือก็ใหญ่กว่า เกือบสูสีกับนิ้วชี้ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่คือต้นที่เป็นต้นแบบ <laughs> ในการที่ว่าเป็นการจุดประกายความคิดในการลองเฮ็ดแล้วมันดัง ต่อไปก็จะใช้ง่าใหญ่ขึ้นมาบาดนี้ ลองใช้ง่าใหญ่ ไปตัดมาแล้วอยู่ง่าใหญ่อยู่ฮิมทางที่เขาเจ้าปั๊มลงอะนะ ไปตัดมามีแต่ง่าบักใหญ่ระดับท่อฝ่ามือนี่นะ ต้นนี้ง่าน้อยๆ ลองง่าใหญ่ลองเบิ่ง อาจจะได้เซนใหญ่ อาจจะแก่กว่า เสียงอาจจะมีพลังกว่าจั่งซี้นะ นี่ ต้นนี้คือต้นตาล ต้นที่เอามาเฮ็ดเป็นปฐมฤกษ์ และอันนี้ก็เป็นง่าตาลแก่ เป็นง่าตาลใหญ่ ง่าตาลรุ่นอายุประมาณเกือบ 100 ปี นี่ ง่าแดงเลยล่ะนี่ พอดีให้พ่อใหญ่ลาวไปตัดมาให้จากฮิมทาง ว่าสิเอามาต้ม เอามาต้มไว้ให้มันแห้ง ถิ่มไว้ให้มันแห้งแล้วจั่งสิซอย เอาเลื่อยวงเดือนซอยจั่งซี้นะ ซึ่งต่างกันลิบลับกับไอ้ตัวที่ไปถ่ายให้เบิ่ง เอามาเฮ็ดเป็นสนู ไอ้ก้านตาลคันต้นแบบอะนะ ตัวนั้นคือเป็นการลองอะนะ เส้นตัวที่เอามาเฮ็ดน่ะ มันจะเป็นเส้นน้อยๆ มันจะบ่เส้นใหญ่แบบนี้นะ ตัวนี้ถือว่าเส้นใหญ่ นี่ เส้นใหญ่ ก็จะได้ความแข็งแรงของเปิ้นใบจั่งซี้นะ น่าจะมีความดังดีกว่าตัวน้อยนะ แต่นี่บ่ทันได้ฮู้ว่ามันสิต่างกันบ่นะ แต่เขาว่าเอาตัวแดงๆ แก่ๆ มันนี่แฮ่งดี นี่ ตัวนี้จะได้ความแข็ง ความแก่นะ เส้นก็สิแก่ขึ้นจั่งซี้ หรือมันแก่หลายมันสิดังบ่จักแล้ว <laughs> นี่แหละความแตกต่างจากที่เอามาเฮ็ดในคลิปก่อนนั่น ที่สนูก้านตาลน่ะ ลำมันนี่ท่อกันกับโป้มือ <laughs> ซึ่งเทียบบ่ได้กับซุมนี้นะ นี่ เป็นระดับพี่เบิ้มเลยนี่ อายุ 100 ปี นี่ประมาณเกือบ 100 ปี ต้นตาลซุมนี้นะ ต้นนั้นมันได้พอ 10 ปีแล้วบ่ <laughs> นั่นน่ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่คือความแตกต่างของก้านตาล ขนาดน้อยๆ ยังดัง แล้วใหญ่ๆ นี่มันสิบ่ดังบ่ เป็นไปบ่ได้ ต้องดังแท้แน่นอน น้อยๆ ก็ดังน้อย ใหญ่ๆ มันก็ต้องดังใหญ่